สงกรานต์มาถึงแล้ว เอ้าสาด
เดี๋ยว ฉันว่าเราควรมาเล่นน้ำสงกรานต์ตามประเพณีไทยกันดีกว่าไหม
หืมเป็นยังไงเหรอ
ในประเพณีสงกรานต์เนี่ย จริง ๆ แล้วเขาไม่สาดน้ำกันแบบนี้หรอกนะ No no water gun use this small bowl เราคนไทยควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้ชาวต่างชาติได้เห็น ว่าสงกรานต์เป็นประเพณีที่งดงามและน่าประทับใจแค่ไหน แบบนี้ดีกว่าไหม
ว้าว
แทนที่เราจะสาดน้ำกันให้สิ้นเปลือง เราก็หันมาประพรมน้ำกันแบบนี้ไง ทั้งเย็นชื่นใจ ทั้งช่วยชาติประหยัดน้ำด้วยนะ
อือหือ
นอกจากนี้ในวันสงกรานต์ยังมีกิจกรรมดีๆให้ทำอีกตั้งหลายอย่างนะ เช่น สรงน้ำพระ การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และในวันสงกรานต์ยังเป็นทั้งวันครอบครัว แล้วก็วันผู้สูงอายุด้วยแหละ เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าเล่นสงกรานต์แบบไทยน่ะ อิ่มบุญ อิ่มใจ แล้วก็อิ่มท้องด้วยแหละ เธอว่าไหม
ใช่
สงกรานต์แบบไทยใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ทุกชีวาปลอดภัยนะครับ